อยู่กับรายการวิเคราะห์หวยเวียดนามและดวงเกิดประจำวันเกิดนะครับ ในวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้เราใช้สถิติ สิบ งวดย้อนหลังหวยเวียดนามกันนะครับผม ของวันที่ สิบแปด เดือนมีนาคมนะครับ จนถึงวันที่ เก้า เดือนมีนาคมนะครับผม เมื่อวานนะครับ สามตัวบนวันที่ สิบแปด ออกไปแล้วนะครับ สี่แปดเก้า นะครับผม ส่วน สองตัวล่างออก เจ็ดเก้า ครับผม มีใครถูกกันบ้างไหมครับ ถ้าใครถูกเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม อันนี้เราดูสามตัวบนกันก่อนนะครับผม อัตราเลขที่มีเปอร์เซ็นต์การออกผลมากและน้อยที่สุดของเลขสามตัวบนนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ คือเลขเก้านะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับสองคือเลขหนึ่งและก็เลขสองนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับสามนะครับ คือเลขสี่และก็เลขห้านะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับสี่นะครับ คือเลขสาม เลขเจ็ด และก็เลขแปดนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับห้านะครับ คือเลขศูนย์ และก็เลขหกนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามตัวบนเนี่ย เลขศูนย์เนี่ยเคยออกมาแล้วสามครั้งนะครับ เลขหนึ่ง ห้าครั้ง เลขสอง ห้าครั้งนะครับ เลขสาม เลขสาม สองครั้งนะครับผม เลขสี่ สองครั้ง เลขห้า สามครั้งนะครับ เลขหกนะครับ สองครั้งนะครับผม เลขเจ็ด สองครั้งนะครับ เลขแปด หนึ่งครั้งนะครับผม ส่วนเลขเก้าเนี่ย ที่จริงต้องเป็นหกครั้งนะครับ ส่วนอัตราเลขที่มีเปอร์เซ็นต์การออกผลมากและน้อยที่สุดของสองตัวล่างนะครับ อันดับหนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับสองนะครับ คือเลขเก้านะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามนะครับ คือเลขศูนย์นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับสี่นะครับ คือเลขหนึ่ง เลขสี่ และก็เลขห้านะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับห้านะครับ คือเลขสอง เลขสาม มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันดับหก คือเลขหก และก็เลขแปดนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การออกผลอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยออกสักครั้งเลยนะครับผม ต่อมาเป็นรายการดูดวงประจำวันเกิดนะครับ เริ่มวันที่วันแรกนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานนะครับ ทุ่มเทในเรื่องของงานมากนะครับทำให้ผลที่ตอบรับเนี่ยกลับมาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้อย่างหนักนะครับในหลายๆเรื่อง ส่วนเรื่องความรักนะครับ จีบใครสักรักใครเนี่ยจะในช่วงนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ คือเลขแปดและก็เลขสองครับผม ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ด้านการงานเนี่ยเป็นคนมีความสามารถโดดเด่นนะครับ มีเสน่ห์ในการทำงานนะครับหมด ส่วนเรื่องการเงินนะครับ หมดค่าใช้จ่ายไปกับการเดินทางและการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเยอะนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับผม คนรักเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกเป็นห่วงหรือมีภาระนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ เลขนำโชคคือเลขสองและก็เลขหนึ่งนะครับผม ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับผม ด้านการงานนะครับ ติดต่องานประสานงานได้ตามที่คาดหวังไว้นะครับ และอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับผม ได้เงินมาจากเสน่หาหรือจากคนที่รักนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ คนโสดเนี่ยยังพอใจในความเป็นโสดอยู่นะครับ ไม่คิดอยากจะมีคู่นะครับ ส่วนคนมีคู่เนี่ย ต่างฝ่ายต่างไม่คุยกันนะครับผม
เลื่อนไปนะคะ
สำหรับเลขนำโชคของคนที่เกิดวันพุธนะครับ คือเลขศูนย์และก็เลขหนึ่งครับผม ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม ด้านการงานนะครับ การทำงานเนี่ยเป็นทีมประสบความสำเร็จนะครับผม ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องกดดันในการใช้จ่ายเงิน หรือมีรายจ่ายเยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ คู่ที่เป็นรักต่างวัยเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับผม สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เลขนำโชคคุณของคุณนะครับ คือเลขเก้าและก็เลขสี่ครับผม ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ การงานเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เบื่องาน ไม่อยากทำงานนะครับผม ส่วนเรื่องการเงินนะครับ การกู้หรือเซ็นสัญญาเรื่องการเงินเนี่ยสามารถตกลงกันได้จากและจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เลขนำโชคคือเลขห้าและเลขสามครับผม สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับผม ด้านการงานนะครับผม งานสบายมีความเจริญก้าวหน้านะครับ แบบไม่ต้องพยายามเลยนะครับผม ด้านการเงินนะครับผม ได้เงินค้าขายเจรจาคล่องมือดีกว่าที่คิดไว้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ ความรักครั้งเก่าเนี่ยอาจจะย้อนกลับมาสร้างสีสันให้กับมีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับผม ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผม ด้านการงานนะครับ การงานเนี่ยกำลังพิสูจน์หรือสำรวจตัวเองอยู่นะครับ ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับผม ส่วนด้านการเงินนะครับ ลงทุนอะไรในช่วงนี้เนี่ยให้ระวังจะไม่ได้คืนนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ มั่นคงสดใสคุยกันรู้เรื่องนะครับ คุยกันเข้าใจนะครับผม เลขนำโชคของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คือเลขแปดและก็เลขห้าครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเลขนำโชคและคำทำนายต่างๆสำหรับคนที่เกิดวันต่างๆนะครับ ใครถูกใจหรือใครชอบเนี่ยก็ขอกดถูกใจและกดคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรายการวิเคราะห์หวยในครั้งนี้นะครับผม และดูดวงประจำวันเกิดในวันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคมปี สองห้าหกสาม นะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีเว็บเล่นเนี่ย แอดมาที่ไลน์ แอท สองเจ็ดหก แอล อาร์ ยู เอ็น บี ได้เลยนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม